สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการ ซื้อเสื่อน้ำมันเกาหลีนะคะเพราะว่าเราก็ไปเช็คราคามาหลายที่แล้วนะคะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราเคยสั่งของในเว็บไซต์แล้วมันจะออกได้ราคาถูกนะคะแล้วก็สั่งมานะคะแต่ว่าคือมันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยนะคะแนะนำเลยนะคะเสื่อน้ำมันเนี่ยจะต้องไปเลือกนะคะเพราะว่าถ้าสั่งมาปุ๊บเราสั่งมาทีเดียวคือมันเป็นปริมาณที่เยอะเนาะเนี่ยมันสั่งมาทีเยอะนะคะกว่าจะปูให้มันครบกับตารางเมตรที่เราที่เราจะต้องปูนะคะก็คือว่าเราสั่งในเน็ตมาเราก็นึกว่ามันจะใช้ดีเนาะก็รีวิวห้าดาวห้าดาวคอมเมนต์มาดีตลอดแต่ปรากฏว่าออกมาเนี่ยข้างหลังมันจะเป็นสีแดงนะคะแบบในรูปนี้เลยนะคะก็คือ แบบในคลิปนี้เลยนะคะก็คือว่าข้างหลังมันจะเป็นสีแดงแต่เราก็ปูไปนึกว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนึกว่าจะดีอะไรอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วมันเป็นเสื่อน้ำมันแบบหลอกนะคะมันไม่ใช่ของเกาหลีเลยมันนิ่มอะไรก็จริงแต่ว่ามันขาดง่ายมากคือพอเราเอาอะไรไปวางปุ๊บมันก็จะเป็นรอยขาดแต่เราต้องขอโทษทีเราลืมถ่ายรอยที่มันขาดคือวางอะไรของแรงนิดนึงคือไม่ได้เลยคือไม่สามารถใช้ได้จริงแนะนำว่าเสื่อน้ำมันนะคะแนะนำซื้อของเป็นเสื่อน้ำมันเกาหลีนะคะมีขายที่โฮมโปรหรือไทยวัสดุนะคะ ก็เราไปเลือกของได้ด้วยนะคะแล้วเรามาเช็คราคากันจริงๆคือราคามันไม่ต่างกันเยอะพอมันไม่ต่างกันเยอะไม่ควรสั่งออนไลน์นะคะให้เราไปเลือกไปเลือกสินค้านะคะเพื่อที่เราจะไม่ต้องเสียเสียน้อยเสียยากไงแต่คือ เราเคยสั่งของในเน็ตคือเราสั่งแบบของแบบคือมันไม่ได้แพงเราก็สั่งมามันไม่มีปัญหาอะไรแต่พอเราสั่งล็อตที่มันมีมูลค่าราคาที่มันค่อนข้างแพง เราก็เลยแนะนำว่าที่เสื่อน้ำมันที่โฮมโปรอะค่ะมันก็จะดีดีเลยนะคะเกรดดีเลยเราเลือกได้เลยนะคะเขาก็จะมีกว้างคูณยาว สองจุดห้า เมตรถึงห้าเมตรเออกว้างหนึ่งเมตรราคาเท่านี้นะคะราคาร้อยกว่าบาทนะคะก็ขนาดพื้นที่ไม่กว้างมากนะคะแล้วก็ขยับมานะคะเกรดนะคะเราก็เลือกได้เลยนะคะก็คุณภาพของเสื่อน้ำมันก็จะดีกว่าแต่มันจะไม่ใช่แบบนิ่มนะคะจะเป็นเสื่อน้ำมันที่มันแบบ โดนอะไรก็ได้แบบเหมือนเราปูอะไรไปแล้วไม่ใช่แบบว่าเหมือนในเน็ตอะค่ะที่โดนอะไรนิดนึงโดนโต๊ะวางหนักๆหน่อยก็เป็นรอยอันนั้นก็คือ เราเสียเงินไปเลยประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะก็ถ้าใครอยากจะสั่งนะคะแล้วได้เกรดแบบข้างหลังสีแดงอันนี้นะคะคือไม่แนะนำให้สั่งเลยคือใช้ไม่ได้จริงคือมันเป็นรอยเยอะมากแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะอัดมาคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็เลยแบบเออเราไม่อยากจะไปคอมเมนต์อะไรไม่ดีอะไรเงี้ยแต่เราคิดไปคิดมามันก็จะเป็นประโยชน์นะคะถ้าใครอยากจะสั่งเสื่อน้ำมันออนไลน์ใน Shopee Lazada เราไม่แนะนำนะคะเราแนะนำให้ไปสั่งที่ ช็อปที่มันมีที่เราสามารถดูของได้ดูคุณภาพของของนะคะ เพราะเราจะต้องสั่งทีเยอะนะคะ เพื่อที่จะเอามาปูตามตารางเมตรที่เราขนาดของห้องที่เราจะปูนะคะ บางห้องก็จะมีขนาด ยี่สิบ ตารางเมตรขึ้นไปจนถึง สี่สิบ ตารางเมตร ก็จะทำให้ปริมาณในการสั่งค่อนข้างเยอะ แนะนำว่าสั่งกับร้านที่มีคุณภาพจะดีกว่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูเสื่อน้ำมันของ
นะคะ
homepro กันนะคะ วันนี้ว่ามีราคาเท่าไหร่นะคะ ขนาดเท่าไหร่ มีลายอะไรบ้าง คือจริงๆแล้วมันจะมีขายอย่างโลตัสเลียบด่วนที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ย ก็ ก็จะมีของนะคะ มีเสื่อน้ำมัน แต่ว่ามันจะไม่ได้มีให้เลือกเยอะนะคะ แล้วราคาเนี่ย homepro ถูกกว่า homepro ใน ใน ในแบบเกรดเดียวกันเนี่ยคือ homepro ค่ะจะถูกกว่า แล้วก็ไทยวัสดุ จริงๆไทยวัสดุก็ดีนะคะ แต่บางทีไปแล้วของหมดนะคะ ก็ ไทยวัสดุก็ดีนะคะ คุณภาพพอๆกับ homepro คุณภาพราคาพอๆกัน ก็เพื่อนๆก็ไปเลือกได้ที่ไทยวัสดุกับ homepro เราเคยผ่านไทยวัสดุแล้วเราจะทำคลิปมาให้เนี่ย แต่ว่าของมันไม่ค่อยมี เราก็เลยไม่ได้ทำคลิปมานะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะจะเป็นคลิปเสื่อน้ำมันเกาหลีนะคะนะคะ ใช้ได้จริงนะคะ ที่ homepro นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีลายไหนราคาเท่าไหร่บ้างค่ะ
เป็นเสื่อน้ำมันเกาหลีนะคะ คุณภาพก็จะดี เนื้อประมาณนี้ ขูดไม่หลุดนะคะ อันนี้คือหนาเลย อันนี้คือบางสุด ร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนี้หนาเลย หนา หนึ่งจุดแปด ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย